สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยเอาวันนี้ไปดูควันหลงหลังเกมที่ manchester united ของเจ๊ดำเนี่ยนะบุกไปชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ทีมอันดับสิบหกของลีกทูใน เอฟ เอ คัพรอบสี่ได้ สี่ต่อสอง เข้าสู่รอบห้าไปไปรอพบผู้ชนะระหว่างบริสตอลซิตี้หรือ นอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองนะแต่หนึ่งคนที่ไม่พอใจฟอร์มเลยนั่นคือบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงกัปตันทีมจอมยัวของแมนยูไนเต็ดซึ่งออกมาติติงเพื่อนร่วมทีมบอกโอ้โหก้มหน้าก้มตายิงจนเกินไปน่าจะมองเพื่อนตัดสินใจเพื่อทีมมากกว่านี้ในเกมที่ชนะได้ สี่สอง มีโอกาสยิงถึง ยี่สิบสอง ครั้งนั่นเองนะโดยบรูโน่ให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี Sport แบบนี้บอกว่าเราเนี่ยมีโอกาสใส่สกอร์ตั้ง สามศูนย์ หลายครั้งนะคุณนำ สองศูนย์ เนี่ยในเกมแบบเนี้ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะทำประตูด้วยตัวเองและบางครั้งเราไม่ได้ตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อทีมนั่นแหละแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะเราก็ทำได้ดีแล้วก็ปิดเกมได้จนได้เนี่ยนะก็ต้องเข้าใจด้วยว่า เอฟ เอ คัพเนี่ยเป็นถ้วยเดียวที่เราเหลืออยู่และหวังได้ในฤดูกาลนี้เราต้องทุ่มเทสุดขีดเลยเพื่อจะเข้าชิงให้ได้นะโฟกัสจะไปนัดต่อนัดอะไรแบบเนี้ยทำให้ฤดูกาลเนี้ยมันไม่ได้แย่เหมือนที่มันควรจะเป็นหรือที่มันเป็นผ่านมานั่นเองนะต้องพยายามคว้าแชมป์ให้ได้ปีที่แล้วเราเข้าชิงแต่เราพลาดไปเพราะนั้น เอฟ เอ คัพมีความสำคัญต่อแฟนบอลต่อสโมสรต่อตัวผู้เล่นทุกคนมากๆมันสำคัญมากๆจริงๆนะเพราะนั้นเนี่ยเราอยากเข้าชิงและอยากคว้าแชมป์ให้ได้ก็ต้องรอดูว่ายูไนเต็ดจะไปถึงแชมป์ตามที่บรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงเขาว่าหรือเปล่านะจ๊ะซึ่งที่นำดูแล้วรอบต่อไปรอบห้าเจอไม่บริสตอลซิตี้ก็ฟอเรสต์ก็ไม่ได้หนักมากโอกาสเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายมันก็ยังพอมีและโอกาสไปถึงนัดชิงมันก็พอมีตามที่บรูโน่บอกท่านเน้นซะหน่อยในเอฟเอคัพเพราะในลีกตอนนี้ลุ้นอะไรไม่ได้และเต็มที่ก็ลุ้น top four ซึ่งมันก็ยากเหมือนกันนั่นเองเอาแฟนยูไนเต็ดคิดเห็นยังไงกับฤดูกาลที่เหลือของยูไนเต็ดช่วงนี้นะอีกสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยนะเอฟเอคัพจะถึงแชมป์ไหมพรีเมียร์ลีกจะลุ้น top four ได้หรือเปล่าคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ